สรุปข่าวรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มอบหมายให้ นายวิษณุกร ปุญญกาญจนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวณัฐยากองแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางจารุมาศรุ่งแสงทิวากร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พนักงานตรวจความปลอดภัย ร่วมสังเกตการณ์ การฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟ ณ บริษัทแพร่ธำรงวิทย์ ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ทั้งนี้การฝึกซ้อมเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด มีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบหก คน วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรม หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดน่าน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนมัธยมป่ากลาง ตำบลป่ากลาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน โดยมีนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมพิธีทำบุญอาคารศาลากลางจังหวัดน่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองของข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติราชการในศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีนายวิษณุกร ปุญญกาญจนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเป็นวิทยากร ให้ความรู้ในหัวข้อกฎหมายความปลอดภัยในสถานศึกษา แก่คณะครูและบุคลากรโรงเรียนน่านปัญญานุกูล ณ ห้องประชุมโรงเรียนน่านปัญญานุกูล จังหวัดน่าน